ดูแจงดูแจงนั่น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 อ้าวไม่ขึ้นจริงๆนะนี่ <laughs> ช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อยวันเสร็จแน่นอนนะคะ
ทรายตอนนี้มันแห้งหมดแล้ว
โอเค โอเค โอเคลูกโอเคอยู่โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะแจงได้อยู่เล่นไปเลยค่ะ น่ะก็สาดทรายใส่พ่อไปเลยนะคะโอ้โหอย่ามายุ่งกับหนู เมื่อเช้าไม่ได้เล่นนะเมื่อเช้าไม่ได้เล่นรอบบ่ายก็เลยจัดสักหน่อยนะคะ ไหนๆคาบแรกไม่ทันก็ขอมาคาบสองก็แล้วกัน นั่นโยนทิ้งอีกแล้ว โอ้ยเนาะทำงานด้วยสิแจงเนียนๆหน่อย ดูไปถูเขา แกล้งตาหมูอีกอันน่ะนั่นน่ะแจงหันควับตาหมูหนีเลย <laughs> อย่าแกล้งอย่าแกล้งเฮียหมูดูตาแจงดูตาแจง ดูแจงดูแจงนั่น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  แจงแจงใจเย็นลูกหนูอย่าเป็นหนูจุ๊บแจงเป็นคนคิดบวกนะแจงเป็นคนคิดบวกตลอดเวลาพร้อมบวกเสมอ เออเออ แน่ เน่เน่โอ้เราบ่ายมีแรงชาร์จแบตมาเต็มแล้ว อยากนั่งอยากนั่งบอกอยู่ดีๆก็อยากนั่ง อยู่ดีๆก็อยากนั่งแล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่เอานอนเลยนอนเลยเหรอไปทับเขาแจงทับเขา <laughs> ยอดนี้เลย
เพลงสนุกมากเลย
เพลงสนุกโอ้ยตดอีก โอ้ยนะ เออเล่นจนตดแตกไปเลยนะคะ
ไปทำงานกัน ตอนบ่ายอย่างนี้กินข้าวอย่างเดียว
โอ้ลุกไม่ขึ้นโอ้ยลุกไม่ขึ้นโอ้ย
เสียงปรบมือให้กับลักษณะ
โอ้ยลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้นช่วยด้วย
อ้วน
อ่ะพ่อหนูลุกไม่ขึ้น
อยากได้นั่งดี
โอ้ยโอ้ย อ้าวเดี๋ยวก็ลุกไม่ขึ้นอีก มานะวะ มานะวะ พี่ยอดบอกอุตส่าห์เก็บทรงไว้ตั้งนาน
พี่ใช่พี่อ้อมไหมครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเราลืมใส่แมสมาคุณ เราลืมใส่แมสมา อ่ะโอเคอ่ะตอนนี้ลุกไม่ขึ้นอยู่ จุ๊บแจงกำลังดีดตัวอยู่นะคะแต่มันไม่ขึ้น โอ้โอ้ โอ้ อ้าวไม่ขึ้นจริงๆนะนี่ ช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย มันอ้วนเกิน อ้วนเกินพูด ทำไมหนูโดดด่างอย่างนั้นล่ะลูก จุ๊บแจง กว่าจะตั้งตัวได้นะจุ๊บแจง ตอนงงภาษาสวยเรียกว่าตอนงงเลยนะคะ ตีลังกาไปเลยนะคะ นี่ไม่กินตรงนี้ไม่กินนะ